แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
เรียนท่านคณะกรรมการดำเนินงานขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา สู่ความยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพรที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางรักษินายอดมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าไซรัชดาภิเษกได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ยึดหลักการโครงงานของพระบาทสมเด็จพระมหาชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้ในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน เมื่อเห็นว่าเกิดผลดีกับตัวเอง ก็ขยายผลสู่บุคคลในครอบครัว ในญาติพี่น้อง และเพื่อนบ้านใกล้เคียง และในขณะเดียวกันเมื่อดิฉันก้าวเข้ามาเป็น ผู้บริหารสถานศึกษา ก็มีความมุ่งมั่นปรารถนานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขยายผลสู่สถานศึกษา ดิฉันเป็นผู้บริหารครั้งแรกณโรงเรียนท่าชีวิทยาคม อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ได้นำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในเรื่องอนุรักษ์ผักพื้นบ้าน ต่อมาเมื่อย้ายมาโรงเรียนมาบอมฤตวิทยา ก็นำพาโรงเรียนเข้ารับการประเมิน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านจัดการศึกษา และในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ดิฉันก็ได้ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนท่าไซรัชดาภิเษกแห่งนี้ ซึ่งเป็นโรงเรียนของพ่อ และที่สำคัญก็คือ โรงเรียนได้รับการประเมินและประกาศเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากด้านการจัดการศึกษาแล้ว ดิฉันจึงได้มาต่อยอดให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป ดิฉันได้ประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานทุกฝ่าย เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ และร่วมกันกำหนดทิศทางในการดำเนินงาน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ กลยุทธ์ ปรับทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อนำสู่การปฏิบัติ โดยผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและทักษะชีวิต ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูแกนนำได้เข้าร่วมประชุม อบรมสัมมนา ศึกษาแหล่งเรียนรู้ และนำมาขยายผลต่อเพื่อนครูในโรงเรียน เป็นการพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจ ความชำนาญมากขึ้น และมีครูแกนนำในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามความสนใจ ความถนัด ได้ปฏิบัติจริง และเรียนรู้อย่างมีความสุข มีส่วนร่วมในกิจกรรมของสังคม ร่วมอนุรักษ์ รักษาสิ่งแวดล้อม สืบสานวัฒนธรรมของชุมชนและท้องถิ่น เมื่อเห็นว่าเรามีความพร้อม และยืนหยัดด้วยตนเองแล้ว ก็ขยายผลไปสู่ผู้ปกครอง สถานศึกษาอื่น ๆ ในเครือข่าย หน่วยงานต่างๆ ในชุมชนทำให้โรงเรียนทำงานร่วมกับเครือข่ายต่างๆ ได้อย่างมีความสุข มีประสิทธิภาพ และในการดำเนินงาน ดิฉันก็มีการนิเทศติดตาม ให้ขวัญกำลังใจ และมีการประเมินผลทำให้โรงเรียนของเราได้รับความไว้วางใจศรัทธาจากผู้ปกครองและชุมชนมากยิ่งขึ้น ในการนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในวันนี้ของโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกเป็นการนำเสนอในการเรียนรู้ Zero Waste จิตอาสา โรงเรียนปลอดขยะตามวิถีพอเพียง ซึ่งแนวทางในการขับเคลื่อนนั้น ครูแกนนำจะเป็นผู้นำเสนอต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนคณะกรรมการดำเนินงานขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา สู่ความยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สุราษฎร์ธานีชุมพร ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงจุฑารัตน์สุวรรณรัตน์ตัวแทนครูแกนนำในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกค่ะ จากนโยบายของท่านผู้อำนวยการลักษิณายอดมงคล สู่แนวปฏิบัติการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทางโรงเรียนท่าแซะได้มีการสอดแทรก ปลูกฝังจิตสำนึกให้กับผู้เรียน เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยคณะครูโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ แบบบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน จนสามารถขับเคลื่อนโรงเรียนไปสู่ศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และในฐานะที่ดิฉันเป็นครูแกนนำในฐานการเรียนรู้ โรงเรียนปลอดขยะตามวิถีพอเพียง Zero Waste School แนวทางการปฏิบัติในการขับเคลื่อนกิจกรรม Zero Waste ทางโรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องต่างๆ มาใช้ในการจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ เกี่ยวกับประเภทของขยะ วิธีการคัดแยกขยะ และการนำขยะกลับนำมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยใช้หลักการ 3R คือ Reduce Reuse และ Recycle ซึ่งการที่นักเรียนจะสามารถนำหลักทั้ง 3 มาใช้ได้อย่างถูกต้อง และสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติของครูทั้งโรงเรียน เป็นแบบอย่างไม่ว่าจะเป็นหลักการ 3R โดยครูทั้งโรงเรียนจะไม่นำพลาสติกเข้ามาใช้ในโรงเรียน และมีแก้วน้ำส่วนตัวเพื่อสามารถเติมน้ำได้ตลอด และเวลากลางวันคุณครูจะทานอาหารโดยการหิ้วปิ่นโตมารับประทานอาหาร ไม่ใช้กล่องโฟมในการบรรจุอาหาร ในส่วนของวัสดุเหลือใช้ก็นำกลับมาใช้ใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ขวดน้ำพลาสติกที่ได้จากโรงอาหาร สามารถนำมาทำสิ่งประดิษฐ์เป็นโซฟาชุดรับแขก กระดาษที่ใช้แล้วทั้งสองด้านนำมาทำเปเปอร์มาเช่ เศษอาหารที่เหลือจากการใช้รับประทานนำไปเลี้ยงสัตว์ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ดีและมีคุณค่ากว่าการสอนนักเรียน ดังเช่นคำกล่าวที่ว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้นักเรียนเกิดการตระหนัก และมีจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อมไปโดยอัตโนมัติ โดยมีครูเป็นแบบอย่าง นอกจากนี้ทางกิจกรรม Zero Waste ยังมีการขยายความรู้สร้างเครือข่ายให้กับโรงเรียนเครือข่ายต่างๆ ในการให้ความรู้ในการจัดการขยะ และออกสู่ชุมชนในการช่วยทำความสะอาด สถานที่ต่างๆทำให้ชุมชนสะอาด โรงเรียนปราศจากขยะ นักเรียนมีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมทำให้นักเรียนมีจิตอาสาและสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและยั่งยืนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติมาจันอุ่น ตัวแทนแกนนำนักเรียน ในส่วนของนักเรียนแกนนำนะคะ ได้รับข้อมูลและความรู้จากครูแกนนำนำความรู้ที่ได้มาเผยแพร่กับนักเรียนภายในโรงเรียนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอหน้าชั้นเรียน การนำเสนอหน้าเสาธง การติดโปสเตอร์ตามอาคารเรียนต่างๆ เพื่อปลูกฝังความคิดให้กับนักเรียนในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ค่ะ รวมทั้งยังส่งเสริมความรู้ส่งต่อให้กับโรงเรียนเครือข่ายและชุมชนอีกด้วยค่ะ เพื่อเป็นการขยายความรู้และส่งเสริมวัฒนธรรมอันดี ไม่ว่าจะเป็นหลักการจัดการขยะ ความรู้เกี่ยวกับประเภทของขยะ ของโครงการ Zero Waste หรือการจะเป็นการจัดกิจกรรมสนับสนุน การคัดแยกขยะและเศษอาหารภายในโรงอาหารของโรงเรียน ของโครงการธนาคารขยะ เพื่อนำเศษอาหารมอบให้กับชุมชน หรือจะเป็นการจัด กิจกรรมจิตอาสา Trash Hero ทำให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้กับวิชาการสาระการเรียนรู้ต่างๆ ได้ค่ะ โดยนักเรียนแกนนะคะ จะนำระบบคุณภาพ PDCA เพื่อใช้ในการวางแผนและประเมินผลงาน ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เกิดความพอดีและความพอประมาณ โดยมีทีมงานคณะกรรมการสภานักเรียน มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมต่างๆ ในการให้ความรู้กับนักเรียนภายในโรงเรียน ปฏิบัติตามหน้าที่และบทบาทของสภานักเรียนอย่างเต็มที่และมีคุณภาพค่ะ ทำให้นักเรียนเกิดความร่วมมือกัน มีความสามัคคี เข้าใจและตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด มีการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีความเป็นจิตสาธารณะ ช่วยเหลือและพัฒนาสังคม สร้างแบบอย่างที่ดีให้กับตนเอง และส่งต่อสู่รุ่นน้องและเพื่อนๆ รวมถึงชุมชนอีกด้วยค่ะ เกิดการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตในสังคมให้เกิดความสงบสุข ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม โดยการนำหลักความรู้ให้นักเรียนมีการประหยัด ลดและงดการใช้ขยะพลาสติกภายในโรงเรียน ส่งผลให้บรรยากาศภายในโรงเรียนมีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้น สร้างนิสัยให้กับนักเรียนมีความพอเพียง รวมทั้งยังสามารถนำสิ่งที่ได้มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติได้อย่างยั่งยืนค่ะ และดิฉันเต็มใจและภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนของกิจกรรมและโครงการนี้ค่ะ ด้วยหนึ่งสมองและสองมือเล็กๆนี้ ขอบคุณค่ะ